อันนี้เป็นชายมะไฟนะครับชายมะไฟ ลูกแรกของปี รีวิวต้น นะครับลองดูกันก่อน เป็นไงบ้างคนชิม
ใส่ใส่วางใส่ถุงได้ละ
โอ้มัน
ไม่ถ้าเมื่อเช้านี้นะ
มันไม่มีเวลาเปิด
เออถ้าเมื่อเช้านี้นะหกโลพอดีเลย
อืม ได้
หวานละมุนจริง
อร่อยไหมรสชาติ
อืม
หวานแหลม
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 หวานเจี๊ยบเลยใช่ไหม
สภาพ หวาน
เนื้อนุ่มละมุนลิ้น
<laughs> นุ่ม
แม่ไม่ออกไม่อยากจะออก
แต่ถ้า
นี่นะครับลองดู เป็นไงบ้างครับอาม่า
โอ้โหรสชาติหวานอร่อยจริงๆเลย หวานละมุนเลย
โอ้โหสีมันสวยว่ะ
อือหือเดี๋ยวกินให้ดูเทสเทสเทส
เห็นไหม
โอ้โห พี่เกดว่า ทำท่าพี่เกดยัง
<laughs>
หวาน
เทไทยไฟนะครับเทไทยไฟปีนี้
ไป อื
โอ้โห
ม
อร่อยมาก
เนื้อดีไหมเนื้อดีไหมเนื้อเป็นไง
อร่อยมากหวานมัน
ผมรีวิวผม คนรีวิวนี้คือมือปอกมือหนึ่งครับ
ดูสิเม็ดนี้นิดเดียว
เม็ดดีไหม ว้า เม็ดนิดเดียวนะครับพี่แกเอาเอาเม็ดออกมาโชว์หน่อย โอ้ อย่าเพิ่งรีบกลับนะจ๊ะเมื่อชิม
อืมโอ
โอ้
ยตายแล้ว
ยตายแล้วตายแล้ว
ภูหนึ่งมีเม็ดเดียวดูดิ
โอ้ย
ว้าว อืม
อืมดูดูนะครับดูนะครับขอดูเนื้อขอดูเนื้อโอ้โหสีแบบ
ดูเนื้อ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 อืมสวยสวยสวยอืม
ว้า มีต้นนี้ต้นเดียวนะครับไทยไฟนะครับรีบจองนะฮะ หมดแล้วหมดเลย